กว่าปี 43 44 ปีเนี่ย ผู้กำกับย้ายมาอยู่ท่าคันโทเฮาเนี่ย พอมาแล้วเพิ่นก็ขึ้นมากราบหลวงปู่ มากราบหลวงปู่ มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ แล้วก็ให้หลวงปู่เมตตา แนะนำการปกครอง การปกครอง การปฏิบัติหน้าที่ การปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็มันก็ว่าไปแล้วว่า เออ ดีแล้ว ว่าซั่นดอก ดีละ นี่แหละผู้ฉลาดต้องเป็นแบบนี้ คนฉลาดต้องเป็นแบบนี้ ต้องมาหาครูหาอาจารย์ แล้วก็มาภาวนาตน แล้วก็ขอเมตตา หลวงปู่ก็เลยให้ธรรมะไปนั่นล่ะ ให้ธรรมะไปสามข้อ สามข้อ ลาวก็เอาไปใช้ เอาไปปฏิบัติ ตนเองนั่นปฏิบัติได้ ตนเองปฏิบัติได้ บัดนี้ก็ไปเอาไปใช้ในหน่วยงานของตน ตื่นเช้าขึ้น บ่ทันถึง 8 โมง เข้าห้องทำงานแล้วว่าซั่นเว้ย อันนี้คือสอนโดยการกระทำว่าซั่นเว้ย เข้าไปนั่งแล้ว นั่งโต๊ะแล้ว บาดนี้พวกไอ้ผู้ใต้บังคับบัญชา มันเคยหย่อนยานมาเนาะ เคยอยากเข้ายามใดก็เข้านะ 3 โมง 4 โมง จั่งเข้าก็มีหาลางคนบ่ล่ะ ไปทำงาน พอเห็นผู้บังคับบัญชาจั่งซั้นก็ เกิดอีหยังขึ้นแท้แล้วบาดนี้ ตื่นตัวว่าซั่นเว้ย เห็นผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับตั๋วนั่นว่าซั่นว่า ผู้บังคับจั่งใดคือเข้าไปนั่งอยู่โต๊ะแล้วนะ เข้าไปก็แม่นอีหลี มื้อนี้ผ่านไป มื้อรุ่นเก่าอีกซั่นละบาดนี้ เฮ็ดคือเก่าล่ะ นี่คือสอนด้วยการกระทำ พอผู้ใต้บังคับบัญชามาเห็นจั่งซั้นก็ตื่นโตซั่นละบาดนี้ พากันแต่งตัวเข้ามาที่ทำงานตรงเวลาทุกคน ก่อนเวลาอีกว่าซั่นไป เข้ามาก่อนเวลาทุกคน ก็เลยได้ผลบาดนี้ นั่นล่ะ มันก็เลยง่าย บ่ได้เว้ายากว่าซั่นไป นี่คือเจ้าของนี่ปฏิบัติได้ซะก่อน แล้วก็ไปเฮ็ดให้เขาเห็น นี่เรียกว่าสอนทางกาย คือการกระทำ นั่นล่ะ บ่เหนื่อยปากเลยว่าซั่นไป แล้วก็มั่นคงอีก เพราะว่าเฮานี่รักษามั่นคงเด้ อยู่จั่งซั้นตลอด เสมอต้นเสมอปลาย เขาก็เห็นจั่งซั้นล่ะ บ้านไผก็ย้านแม่นบ่ล่ะ ผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ใดก็เก่ง นั่นล่ะ โอ้ ผู้กำกับเพิ่นบ่โกง บ่คอร์รัปชันเวลาเด้ ว่าบ่หมดทุกนาที เพิ่นสิบ่ออกจากที่ทำงานเด้ นั่นน่ะ บ่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ บ่ว่าวันศุกร์ บ่ว่าวันจันทร์ นั่นต่อไป ต้องอยู่ซั่นตลอด ส่วนมากพวกผู้ใหญ่เห็นบ่ พอเที่ยงแล้วกินข้าวเที่ยงหนีเลยเห็นบ่ล่ะ ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้น นี่แหละหลวงปู่ก็เน้นหนักตรงนี้ เพิ่นเข้าไปปฏิบัติ ต้องใช้เวลาให้หมด เวลาราชการหมดทุกนาที จั่งออกจากที่ทำงาน มันก็เจริญเสียละว่าเนาะ ปกครองลูกน้องง่าย ก็ขึ้นมากราบเรียนหลวงปู่ โอ้ย ธรรมหลวงปู่ได้ผลเลยหลวงปู่ ว่าซั่นว่า ไม่เหนื่อย ว่าซั่นว่า ไม่เหนื่อยปาก ว่าซั่น เอาธรรมหลวงปู่ไปสอน เอาไปปฏิบัติ เอาไปสอน ได้ผลเลย ว่าซั่นว่า แล้วก็เรามีงานเชิญไปทางใด เราก็เอาธรรมสามข้อนี่ล่ะ ไปปราศรัยว่าซั่นไป ยกธรรมสามข้อของหลวงปู่สอนนี่ขึ้นปราศรัยก่อน จั่งค่อยเว้าต่อไปนะ
ครับผม
มันได้ผลนั่นแหละ
ครับผม
นั่นล่ะ ธรรมสามข้อนี่ ข้อหนึ่ง จำไว้เด้อ
ครับ
ได้ยินว่าพ่อบ่ จำเอาเด้อ ใช้ได้ทุกคน ทุกเพศทุกวัย ธรรมสามข้อ ข้อหนึ่ง ให้ซื่อสัตย์ต่อตนเอง จำไว้เด้อ
ซื่อสัตย์ต่อตนเอง
ข้อสอง ให้รู้จักหน้าที่ของตนเอง
หน้าที่ของตนเอง
ข้อที่สาม ให้รู้จักกตัญญู
ครับผม
รู้คุณผู้มีพระคุณ ส่ำนี้ล่ะ
ครับผม
กระชับ
ครับผม
บ่กว้าง แต่ว่าความหมายมันกินกว้าง คำว่าซื่อสัตย์มันก็เป็นศีลแล้วเด้ แม่นบ่
ครับผม
ศีลก็เกิดขึ้นจากความซื่อสัตย์นี่ล่ะ มีความซื่อสัตย์ก็มีศีลเท่านั้นเอง บริสุทธิ์เท่านั้นเองเด้
ครับ
นั่นล่ะ มันง่ายๆ มันเถาะ คันเว้าเรื่องศีลมันกว้าง คันพูดเรื่องศีลมันกว้าง ก็ว่ามันกว้างโพดหลายโพด ยากที่สิปฏิบัติ ก็เลยเบื่อเซ็งไปเลยแม่นบ่ล่ะ อันนี้มันกระชับ ให้มีความซื่อสัตย์ นั่นล่ะ ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ถ้าเราไม่โกหกตนเอง เราก็ไม่กล้าโกหกคนอื่นนะเด้ มันกว้างออกไปแม่นบ่ล่ะ ถ้าเราไม่โกหกตนเอง เราก็จะไม่กล้าโกหกคนอื่น นั่นล่ะ แม้แต่ตัวเรา เราก็ยังไม่กล้าโกหก เราจะไปโกหกคนอื่นได้ยังไง นั่นล่ะ มันเป็นธรรมแล้วเด้บัด เป็นศีลแล้วว่าซั่นเถาะ นี่ล่ะ ความดีเกิดขึ้นจากนี้ว่าซั่นเถาะเว้ย
ครับ
แล้วก็คำว่าหน้าที่ รู้จักหน้าที่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ทุกคนทุกแผนกก็มีหน้าที่หมดแม่นบ่
ครับ
อย่างเฮาเป็นผู้ใหญ่จั่งซี้ ก็มีหน้าที่ของ ผู้ใหญ่คือบริหารแม่นบ่ล่ะ เป็นผู้บริหารปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา คือหน้าที่ของเฮา ส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาเฮาก็เป็นผู้บริการแม่นบ่ล่ะ เป็นผู้บริการนั่นล่ะ แต่ละคนก็มีหน้าที่ทุกคน แต่มันต่างหน้าที่กัน นั่นล่ะ รักษาหน้าที่ของตนให้ดี รักษาหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะ ถ้าทุกคนรู้จักหน้าที่ของเจ้าของ ทำหน้าที่ของเจ้าของดีที่สุดแล้วนี่ ทุกหน่วยงานนี่ราบรื่นหมด
ครับ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างรู้จักหน้าที่ ทำหน้าที่สมบูรณ์ที่สุดแม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะ คือการปกครองต้องรู้จักหน้าที่ ก็ข้อ 3 ก็คือกตัญญู เฮาสิบ่เนรคุณท่าน ผู้ใดมีพระคุณต่อเฮา เฮาก็เคารพท่าน
ครับ
บ่เนรคุณท่าน บ่ประมาทท่าน นับตั้งแต่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์เฮา หรือว่าผู้บังคับบัญชาเฮา หรือว่าผู้ให้ความอนุเคราะห์ต่อเฮา ก็ถือว่าผู้มีพระคุณ
ครับ
เฮาสิบ่เนรคุณท่านนั่นแหละ คือความเจริญนั่นตั๊วเว้ย
ครับ
นั่นล่ะ ก็มีย่อๆ ส่ำนี้
ครับผม
เอาไปใช้ เอาไปปฏิบัติ เอาไปภาวนา ไปนั่งสมาธิ เอาธรรมหลวงปู่นี่ไปใคร่ครวญ มันจะกว้างออกหมด ครอบหมดเลยว่าแต่ไป
ครับ
ปัญญาจะเกิดจะครอบหมด นั่นแหละ จำได้เนาะ
จำได้ครับ
จำได้บ่ ผอ.โบ ฮะ
จำได้ค่ะ
จำได้บ่ ข้อ 1
ซื่อสัตย์ต่อตนเองครับ
ข้อ 2
รู้จักหน้าที่ของตนเอง
ข้อ 3
กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณครับ
ท่องให้ขึ้นใจ
ครับผม
ท่องให้ขึ้นใจเลยมันเถาะ
ครับ
นี่แหละจะเป็นธรรมคุ้มครองเรา ธรรมเหล่านี้จะเป็นธรรมคุ้มครองเรา ไม่ให้เราตกไปในที่ชั่วแน่นอน
ครับผม
ได้หลายแล้วล่ะ
ครับผม <laughs> ได้แล้วครับ ให้หลวงปู่ครับ ขอถ่ายรูปร่วมกับหลวงปู่ได้บ่ครับ
ถ่ายหยัง
สิได้เก็บภาพไว้ <laughs> ติดโทรศัพท์ ยามไปอยู่ภาคใต้สิได้ <laughs> ระลึกถึงหาหลวงปู่ครับ ขอความอนุเคราะห์หลวงปู่ด้วยครับ ให้ ผอ. นั่นถ่ายให้ครับ มาโบมา มา
ขอโอกาสครับผม หลวงปู่คล้องผ้าบ่ครับผม
บ่คล้องดอก ขี้คร้านคล้อง เอาจั่งซี้ละ
เอานี่ละ
เอาธรรมชาตินี่โลด เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว ลุกก่อนนะครับผม ถ่ายให้ติดเด้อ บอกนะ โบยังเขามีอีก
ย้อนแสงเลยครับ
บ่ครับ
เสียงเขามาข้างหลังปูนะ
เดี๋ยวฉันไปตัดแต่งเอาก็ได้ครับ ขอให้ติดหูปูก็พอแล้วครับ
ว่าติดลงปูเนาะ
ย้อนแสงปิดผ้าก็ได้ตัวเป๊ะ ผ้าลงก็ได้ตัวเป๊ะ ผ้าข้างหลัง ผ้ากันสาด
ผ้าม้วนครูบา
ฮะ
ผ้าม้วน
พูดไหม พูดไหม
อยู่ข้างหลังครับ
พูดไหม ผ้ากันสาดข้างหลังไหม
ครับ ลงครับ
แม่นครับ แม่น แม่นครับ แม่นครับ
กันแสง
เห็นบ่ อ๋อ
ได้ปะ
ได้อยู่ครับ
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
อยากยอดอยู่นะ
บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวจะไปแต่งครับ ปู่ครับ สิได้กราบลาเลยครับ
เอา ของดี
โอ้ย นี่นะครับ สิ่งที่ต้องการครับ
บ่แม่นได้ง่ายๆ เด้
แม่นครับ
ขนาดเขามาจองไว้ 3 ปียังบ่ทันได้อยู่
โอ้ย บุญผมมีแล้ว
นี่จังหวะดีเด้นี่
ครับ
โชคดี จังหวะดี
บ่เอานั่นก็ว่า <laughs> ผมก็บ่กล้าขอปู่
เขามาจองไว้ 2 ปี 3 ปียังบ่ได้อยู่
สาธุ ผมก็ซื้อติดรถผมเลยครับ
ขนาดเขามานอนเฝ้า 3 คืนบ่ก็ยังได้เด้ ผู้ใจถึงมันจะไป นอน
ผมลุก
นอนถ้าเอาอันไม้สีฟันหลวงปู่ไม้เดียวนี่
ครับ
ลงทุนนอนตั้ง 3 คืน พอหลวงปู่สันมาแล้ว ผู้อื่นก็เข้ามาก่อน แม่นบ่ล่ะเขาก็เอาไป
ครับ
ผู้นั้นเข้ามา ผู้นั้นมาจองไว้ก็บ่ได้ มันมีมื้อละไม้
ครับ
โอ้ย หนูก็นอนเฝ้าเลยแล้วซั่นว่า มานอนอยู่ 3 คืน มื้อที่ 3 จั่งได้อยู่แต่ มื้อที่ 3 ก่อนสิได้นี่ หลวงปู่สันอยู่บ่ทันแล้ว มานั่งอยู่สิแล้วเลย นั่งเฝ้าเลย ไปหนีซะก่อน หลวงปู่สันแล้วจั่งมา บ่ คนอื่นสิเข้ามาก่อน
ครับ
เขาอยู่พุ้น อิรักพุ้นนะ เขาไปรักษา เขาไปรักษาโรค เขาเป็นเจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บหัวปวดท้องต่างๆ เขาเอาไม้สีฟันหลวงปู่นี่ ไปอธิษฐาน ตักน้ำมาอธิษฐาน เขาก็แจงน้ำเอามากิน หายทุกโรคว่าซั่นไป
ครับ
เป็นไข้ปวดหัวเจ็บท้อง หายหมด
ปู่คะ ขอความเมตตาค่ะ พอดีแม่อยู่บ้าน เป็นโรคตุ่มน้ำพองเหมือนวินัยไกรบุตรค่ะ แต่ว่าเป็นเฉพาะในปาก
ก็สิได้ตัวนี้ได้อยู่เนาะครับปู่เนาะ
ได้
มีปู่ครับ
เอาอธิษฐานแช่น้ำให้เพิ่นกินเพิ่นอาบ
ครับ
หายเลย
ครับ ครับ
ดีกว่ายาหมอ
คนบุญอีหลีนะครับ ผมก็บ่กล้าขอปู่เด้ครับ
เอาไปแจงน้ำอธิษฐานแล้วก็ให้เพิ่นกิน
ครับ
กินน้ำอาบน้ำหาย
ครับ โอ้โห รบกวนปู่ได้ไหม ได้ของดีปู่ กราบลาได้ครับปู่ครับ เดี๋ยวคันมาจั่งสิได้มาหาปู่ทีหลังครับ ขอติดหนี้ปู่ไว้ก่อน
เอาจากเก้ากับผม เก้ากับผมจะพาพ่อกะเบิ่งบริเวณที่พัก กุฏิ
ย่างรอเบิ่งดู
เพิ่นยังบ่ทันเห็น เพิ่นสิได้ เพิ่นสิพักกุฏิครับ
ย่างรอเบิ่ง
ครับผม
เหมาะโพดดอกหม่องภาวนาวัดเฮา มีแต่หม่องเหมาะๆ ทั้งนั้นล่ะ หลวงปู่ไปเฮ็ดไว้สำหรับผู้มาปฏิบัติ เฮ็ดไว้ห่างๆ กัน ห่างๆ กัน
มื้อคืนก็ได้เจิมศาลาก่อนหมู่ครับ ฝนตก โอ้ย ยายอะก็ ยายหยังครับ ขอฝนจากปู่แม่นมื้อคืน
นี่เปิ้น
ตกอีหลีครับ
ได้อีหลี
ยายนี่แปลกเด้ ลาวขอหยังได้หมดว่าซั่นไป ขอหยังได้หมด เพียงหลวงปู่เว้าให้ฟังเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ขนาดฝนบ่ตกอยู่นาลาวน้ำไหลไป
ครับ
เต็มทุ่งนา เป็นไปได้จั่งใดล่ะ <laughs> นี่ยายนี่ล่ะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงปู่
ขอโอกาสว่างไหน ขอโอกาสว่างไหน ขอโอกาสว่างไหน
ลูกเอาใบภาวนามาให้เจ้าค่ะ
ใบภาวนามาให้
ถวายปู่
เอาใหม่ดู
ใบภาวนาถวายปู่
ลูกเอาใบภาวนามาถวาย
ลูกเอาใบภาวนามาถวาย
ใบปวารณา ใบปวารณา
อ่านในกระดาษที่ไหน ใบอะไร
ใบปวาร
ปวารณา
ปวารณา
มาถวายใบปวารณา บ่เอามาให้เด้ <laughs> ลูกเอาใบปวารณามาถวาย มาดู
พูดตามหลวงปู่
ลูกเอาใบ
ปวารณา
ปวารณามาถวาย
เอา บ่เอามาให้เด้
กราบ กราบสวยๆ
กราบสวยๆ
ไปเมียบาดนี้ ไล่แล้วเด้บัด ไล่แล้ว ไล่แล้วคือบ่เมีย ไล่แล้วคือบ่เมีย ฮะ ไล่แล้วคือบ่เมีย
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงปู่ รอเอาน้ำล้างมือหลวงปู่เจ้าค่ะ
ห่วย ซั่นบ่ บ่ทันได้น้ำล้างมือ ไล่ก็บ่เมีย บ่
เจ้าค่ะ
ปานใดสิมีเวลามานอนวัดบัดนี้
หาโอกาสยังบ่ได้เจ้าค่ะ
แม่เอ้ย คักแต่นักธุรกิจใหญ่ หาโอกาสยังบ่ได้เลย เอา หาให้มันได้เด้อ
ค่ะ
หาให้มันได้เด้อ โอกาส <coughs> ต่อสายไฟไว้แหน่ ขาบ่มีไฟใช้เลย มันมีสายใหญ่ สายเมนอยู่ ลงไปกดนำ